สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำผมนะคะ แต่เนี่ยเป็นทรงที่ LOOKNAM ชอบทำประจำค่ะ เป็นแบบสวอนพองๆ แต่วันนี้ LOOKNAM จะมาในลุคของสาวหวานค่ะ เป็นไดตรงนะคะ แล้วก็งุ้มปลายนิดหน่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มกับการใส่หมวกเข้าไปนี่ก็จะดูเป็นแบบไม่เยอะมาก
สวัสดีนะ วันนี้จะมาทำผมให้ดูเนี่ย ก็ฉันใช้นี่เลยเป็นรุ่นใหม่นะ เป็นไดร์เก้าหัวสิบหัวทีเดียว เออ แล้วก็มันก็จะมีเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นหัวต่างๆ อันนี้ก็จะสามารถหนีบตรงได้ อันนี้ก็ม้วนได้ อันนี้ก็เป็นหวีแปรง แล้วก็ม้วนลอนเล็กๆ แล้วก็ส่วนแถบนี้นะคะ จะเป็นอันที่ LOOKNAM ใช้บ่อยมาก ก็คือมันสามารถไดตรงได้ แล้วก็ม้วนลอนได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบเป่า เป่าแห้ง แล้วก็จะเป็นตัวไดนะคะ โอเค อันแรกนะคะ เราก็เสียบปลั๊กค่ะ แล้วก็เลือกแปรงนะคะ อาจจะใช้เป็นหัวนี้เพื่อเป่าแห้งก่อนน้ำเป่าไปเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็ใช้เป็นหัวแปรงแบบนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนนะบอกว่ามันพันหัวใช่ไหม อยากจะบอกว่าหวีผมสางผมก่อน เพราะไม่งั้นอ่ะบางทีผมเราแบบมัน มันพันกันอยู่หรืออะไรเงี้ย มันก็ทำให้แบบไดยากนิดนึง หัวเป็นซี่ๆแบบนี้ก็สามารถไดตรงได้ เราจะไดให้มันเป็นไดตรงแล้วก็ปลายงุ้มๆนะคะวันนี้ โอเคป่ะ สังเกตไหมว่าน้ำจะค่อยๆหมุน ค่อยๆคลาย ค่อยๆหมุน ค่อยๆคลาย แล้วก็ดึงออกอย่างนี้นะคะ เพื่อผมมันจะได้ไม่พันกันเนาะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ อืม เห็นไหมเราก็จะได้ผมแบบเริ่มตรงขึ้นแล้วอะไรขึ้นแล้วนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนหัวนิดนึง แล้วก็นะก็จะมาใช้ไอ้ตัวนี้นะคะ เพื่อให้มันตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอันเมื่อกี้คือเหมือนแบบ ไดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะให้มันพยายามให้มันตรงแต่ว่ามันยังจะไม่แน่นมาก อันนี้คือมันจะตรงมากกว่าอันนี้นะคะ อืม เห็นไหม น้ำจะม้วนแค่ปลายปลายแบบกระจึกหนึ่งนะคะ มันก็จะ นี่เห็นไหม มันก็จะงอตรงปลายอย่างนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ให้ทั่วทั้งศีรษะนะคะ ใครที่เพิ่งหัดทำก็ระวังมือหน่อย ระวังจะร้อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจับอะน้ำจะ เดี๋ยวนะจะบอกให้ เวลาจับนะคะ น้ำจะจับบริเวณนี้นะคะ อย่าไปโดนข้างในมันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อน แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ สลับหัวไปคือไดตรงก่อน แล้วก็ค่อยไดงุ้มปลายแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันถ้าเริ่มใกล้เสร็จแล้วจะเป็นยังไง นี่นะคะ แล้วก็จัดทรงนิดนึง ดึงมา อ่ะ จัดทรง โอเค ส่วนผมหน้าม้าของน้ำที่มันยังไม่ค่อยจะยาวนะคะ น้ำก็จะปาดเก็บ กิบดำติดแบบนี้ ก็จะดูเป็นลุคแบบผู้หญิงหวานๆนะคะ ซึ่งปกติน้ำจะชอบดัน เอ้ย ไดแบบให้มันมีวอลลุ่มเยอะๆ พองๆ ของมันเริ่มมีจำนวนจำกัดแล้ว เริ่มมีน้อยแล้วนะคะ ใครที่แบบช้าอาจจะอดได้ เอ้ย แล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำหัวอื่นด้วยดีกว่า ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างไอ้ตัวเนี้ยเหมือนปากเป็ดใช่ไหม มันก็สามารถแบบว่า อย่างบางคนเนี่ยค่อยๆหัดทำหรือว่าวันไหนรีบที่จะไปเรียน เปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หนีบ ได้เลย พอเราหนีบใกล้ๆถึงปลายใช่ไหม เราก็หักข้อมือนิดหน่อย เออ มันก็จะงุ้มลงมาเช่นเดียวกัน แบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะตรงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังจะมีในเรื่องของหวีแปรงแบบนี้ก็อย่างที่ทำให้ดูนะคะ ว่าเอามันมาหวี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 แบบนี้ แล้วก็ยังจะมีไอ้ตัวที่มันเป็นม้วนลอนแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็สามารถหนีบๆได้ ก็คือพอเราไดร์อยู่ๆไปแล้วเนี่ยแล้วเราบีบมันลงอ่ะผมมันก็จะหลุดออกมานะคะ มันก็จะไม่พันกันนั่นเอง แล้วก็หัวสุดท้ายน่าจะเป็นหัวนี้เนาะก็เป็นเกลียวนะคะ แต่เป็นเกลียวเล็กซึ่งไม่ได้เป็นทำไม่สามารถทำเป็นลอนใหญ่ได้อะไรได้ มากก็อาจจะแบบแต่ถ้าทำแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากได้กับลอนเอ้ยไดร์เก้าหัวแบบนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลุงน้ำเลยในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทโปรโมชั่นนะคะ ฟรี อี เอ็ม เอส ตอนนี้เนาะแล้วก็ เอ่อต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าพอสั่งซื้อของบางทีอ่ะมันเหมือนกับพอมันหมดหมดล็อตล็อตไปแล้วมันนางก็ต้องหาสินค้าใหม่มาให้ อย่างนั้นก็รับผิดชอบด้วยการที่อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลูกค้าที่ค้างจากไดเจ็ดหัวนั้นก็ส่งไดเก้าหัวไปให้ซึ่งเรามีการดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่และดีที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะมีการแบบล่าช้าอาจจะมีการผิดพลาดคือไม่เคยมีปัญหาเลยเราก็แบบเอ้ยเดี๋ยวส่งให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่ได้มาแบบอ้าวแล้วทำไมคุณไม่ไปตามเช็คของอ่ะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าเข้าใจด้วยเนาะว่าเราก็พยายามแบบดูแลทุกคนเนี่ยให้ดีแล้วก็เต็มที่ที่สุดเนาะก็ยังไงก็แอดไลน์มาถามกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อืม